พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู หนังสือหนึ่งซามูเอลบทที่สิบสอง ซามูเอลจึงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลทั้งปวงว่า ข้าพเจ้าฟังเสียงของพวกท่านทุกเรื่อง ซึ่งพวกท่านได้บอกข้าพเจ้า และข้าพเจ้าได้แต่งตั้งกษัตริย์เหนือพวกท่านแล้ว บัดนี้กษัตริย์ก็ทรงดำเนินอยู่ต่อหน้าพวกท่าน ส่วนข้าพเจ้าก็ชราผมหงอกแล้ว และพวกบุตรของข้าพเจ้าก็อยู่กับพวกท่าน และข้าพเจ้าเองดำเนินอยู่ต่อหน้าพวกท่าน ตั้งแต่ยังเยาว์วัยมาจนทุกวันนี้ ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ขอท่านเป็นพยานต่อต้านข้าพเจ้าต่อเบื้องพระพักตร์พระยะโฮวา และต่อหน้าผู้ที่พระองค์ทรงชโลมไว้ ข้าพเจ้าได้ยึดโคของใครบ้างหรือ หรือข้าพเจ้ายึดลาของใครไปบ้าง หรือข้าพเจ้าได้ฉ้อโกงใคร ข้าพเจ้าได้กดขี่ใครบ้าง ข้าพเจ้าได้รับสินบนจากมือของใคร ซึ่งกระทำให้ตาของข้าพเจ้าบอดไป ข้าพเจ้าจะคืนให้แก่พวกท่าน พวกเขาพูดว่าท่านไม่ได้ฉ้อโกงพวกเรา หรือกดขี่พวกเรา หรือรับสิ่งใดจากมือของใคร ท่านก็กล่าวแก่พวกเขาว่า พระยะโฮวาทรงเป็นพยานต่อต้านพวกท่าน และผู้ที่พระองค์ทรงชโลมไว้ ก็เป็นพยานในวันนี้ ว่าพวกท่านไม่พบสิ่งใดในมือของข้าพเจ้า และพวกเขากล่าวว่าพระองค์ทรงเป็นพยาน และซามูเอลก็กล่าวแก่พลไพร่ว่า พระยะโฮวาผู้ทรงแต่งตั้งโมเสกับอาโรน และผู้ทรงนำบรรพบุรุษของพวกท่านขึ้นมาจากดินแดนอียิปต์ ฉะนั้นขอพวกท่านจงยืนนิ่งอยู่ ข้าพเจ้าจะแก้ต่างต่อพวกท่านต่อเบื้องพระพักตร์พระยะโฮวา เกี่ยวกับพระราชกิจอันชอบธรรมทั้งปวงของพระยะโฮวา ที่พระองค์ทรงทำต่อพวกท่าน และต่อบรรพบุรุษของพวกท่าน เมื่อยาโคบเข้าไปในอียิปต์และบรรพบุรุษของพวกท่านร้องทูลต่อพระยะโฮวา พระยะโฮวาก็ทรงใช้โมเสกับอาโรน ท่านทั้งสองได้นำบรรพบุรุษของพวกท่านออกจากอียิปต์และทำให้พวกเขามาอาศัยอยู่ในที่นี้ แต่พวกเขาลืมพระยะโฮวาพระเจ้าของพวกเขา พระองค์จึงทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของซีซารามแม่ทัพแห่งกองทัพของเมืองฮาโซ และมอบไว้ในมือของชนชาติฟลิสติน และในมือของกษัตริย์แห่งโมอาบ และเขาเหล่านั้นก็ต่อสู้บรรพบุรุษของพวกท่าน และพวกเขาร้องทูลต่อพระยะโฮวาว่า พวกข้าพเจ้าได้ทำบาปแล้ว เพราะว่าพวกข้าพเจ้าได้ละทิ้งพระยะโฮวา ไปปรนนิบัติพระบาละและบรรดาพระอัฏฐโรธ แต่บัดนี้ขอทรงช่วยพวกข้าพเจ้าให้พ้นมือของพวกศัตรูของพวกข้าพเจ้า และพวกข้าพเจ้าจะปรนนิบัติพระองค์ และพระยะโฮวาทรงส่งยารูบาละ บาดาน ยิปทา และซามูเอล และทรงช่วยพวกท่านให้พ้นจากมือของพวกศัตรูรอบด้าน และพวกท่านได้อาศัยอยู่อย่างปลอดภัย และเมื่อพวกท่านเห็นนาฮาดกษัตริย์ของชนชาติอโมนมาต่อสู้พวกท่าน พวกท่านพูดกับข้าพเจ้าว่า ไม่ได้เพราะเราต้องการกษัตริย์ครอบครองเหนือพวกเรา แม้ว่าพระยะโฮวาพระเจ้าของพวกท่านทรงเป็นกษัตริย์ของพวกท่าน บัดนี้นี่คือกษัตริย์ที่พวกท่านเลือก ผู้ซึ่งพวกท่านได้ร้องขอ ดูเถิดพระยะโฮวาทรงตั้งกษัตริย์ไว้เหนือพวกท่านแล้ว ถ้าพวกท่านยำเกรงพระยะโฮวาและปรนนิบัติพระองค์ และฟังพระสุรเสียงของพระองค์ และไม่กบฏต่อพระบัญชาของพระยะโฮวา และทั้งพวกท่านและกษัตริย์ผู้ครอบครองเหนือท่าน จะเป็นผู้ติดตามพระยะโฮวาพระเจ้าของพวกท่าน ก็ดีแล้ว แต่ถ้าพวกท่านไม่ฟังพระสุรเสียงของพระยะโฮวา แต่กบฏต่อพระบัญชาของพระยะโฮวา แล้วพระหัตถ์ของพระยะโฮวาจะต่อสู้พวกท่าน ดังเช่นต่อสู้บรรพบุรุษของพวกท่าน เพราะฉะนั้นบัดนี้พวกท่านจงยืนนิ่งอยู่ และดูสิ่งที่ยิ่งใหญ่นี้ ซึ่งพระยะโฮวาจะทรงกระทำต่อหน้าต่อตาของพวกท่าน วันนี้เป็นฤดูเกี่ยวข้าวสาลีไม่ใช่หรือ ข้าพเจ้าจะร้องทูลต่อพระยะโฮวา ขอพระองค์ทรงให้มีฟ้าร้องและฝนตก และพวกท่านจะได้รู้และเห็นว่าความชั่วร้ายของพวกท่าน ซึ่งพวกท่านได้ทำในสายพระเนตรของพระยะโฮวานั้น ใหญ่โตเพียงใด ในการที่ได้ทูลขอให้มีกษัตริย์สำหรับตน ซามูเอลจึงร้องทูลต่อพระยะโฮวา และพระยะโฮวาทรงให้มีฟ้าร้องและฝนตกมาในวันนั้น พลไพร่ทั้งปวงก็เกรงกลัวพระยะโฮวาและซามูเอลยิ่งนัก และพลไพร่ทั้งปวงพูดกับซามูเอลว่า ขอท่านอธิษฐานต่อพระยะโฮวาพระเจ้าของท่าน เพื่อผู้รับใช้ทั้งหลายของท่าน เพื่อพวกเราจะไม่ถึงตาย เพราะเราได้เพิ่มความชั่วร้ายนี้เข้ากับบาปทั้งสิ้นของพวกเรา คือขอให้มีกษัตริย์สำหรับพวกเรา และซามูเอลพูดกับพลไพร่ว่าอย่ากลัวเลย แม้พวกท่านได้ทำความชั่วร้ายทั้งปวงนี้ แต่พวกท่านอย่าหันไปเสียจากการติดตามพระยะโฮวา แต่จงปรนนิบัติพระยะโฮวาด้วยสิ้นสุดใจของพวกท่าน และอย่าหันไป เพราะท่านจะหันไปติดตามรูปเคารพที่อนิจจังว่างเปล่า ซึ่งไม่เป็นประโยชน์หรือช่วยท่านไม่ได้ เพราะพวกนี้เป็นสิ่งที่อนิจจังว่างเปล่า เพราะพระยะโฮวาจะไม่ทรงละทิ้งพลไพร่ของพระองค์ ด้วยเห็นแก่พระนามอันใหญ่ยิ่งของพระองค์ เพราะพระยะโฮวาทรงพอพระทัยที่จะทำให้ท่านเป็นพลไพร่ของพระองค์เอง ยิ่งกว่านั้นส่วนข้าพเจ้าเองขออย่าปล่อยให้ข้าพเจ้าทำบาปต่อพระยะโฮวาด้วยการหยุดอธิษฐานเพื่อพวกท่าน แต่ข้าพเจ้าจะสอนทางที่ดีและที่ถูกต้องให้พวกท่าน เพียงแต่ว่าจงยำเกรงพระยะโฮวาปรนนิบัติพระองค์ด้วยความสัตย์จริง และด้วยสิ้นสุดใจของพวกท่าน จงพิจารณาถึงพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ ซึ่งพระองค์ได้ทรงทำแก่พวกท่าน แต่ถ้าพวกท่านยังกระทำความชั่วอยู่ พวกท่านรวมทั้งกษัตริย์ของพวกท่านจะต้องพินาศไป